ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย โดยมีนายมานพ สิทธิกุลนะ เป็นประธานกรรมการ ร่วมด้วยนายสุริยวัฒน์ วันดี และนางสาวจุฑารัตน์ เทพวัง รับหน้าที่เป็นกรรมการ ผู้รับการประเมิน นางสาวเกวลิน สมยศ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบัน อายุ ยี่สิบห้า ปี รับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อายุราชการ สอง ปี จบจากคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ประวัติการศึกษา จบชั้นระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านห้วยอูน ชั้นระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนประชาราษฎร์วิทยา และระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง คติประจำตัว ทำทุกวันให้ดี มีความสุขกับคนรอบตัว การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย อาทิ ครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูเวรประจำวันศุกร์ หัวหน้าฝ่ายงานงบประมาณของโรงเรียน เป็นต้น ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทางผู้สื่อสารได้เหมาะสม กับกาลเทศะต่อนักเรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีเจตคติเชิงบวกกับประเทศ ปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ปฏิบัติตามกฎหมาย สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนา เห็นความสำคัญกิจกรรมที่แสดงถึงจารีต ประเพณี วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการ มีจิตสาธารณะ และต่อต้านการกระทำของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบต่อสังคมโดยรวม สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพ มีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านสังคมไทย ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถผู้เรียน ให้ความสำคัญต่อกิจกรรมทางวิชาชีพครู รัก เมตตา เอาใจใส่ให้บริการผู้เรียนทุกคน ด้วยความเสมอภาค ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับ ไม่ปฏิบัติตนเชิงลบ ยึดหลักความสามัคคี ใช้ความรู้ความสามารถให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น การดำรงชีวิต และเป็นแบบอย่างในการนำไปประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงและเต็มเวลา ตระหนักในความรู้ ทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน สร้างความเสมอภาค รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ การช่วยเหลือ สนับสนุน จนประสบความสำเร็จ เป็นที่พึ่งได้ตลอดเวลา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ สร้างสรรค์เป็นแบบอย่างที่ดี และทุ่มเทเสียสละในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ รักษาภาพลักษณ์ ปกป้อง ป้องกันไม่ให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติในเชิงลบ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชา ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อำนวยความสะดวก ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้สอดคล้องกับตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ และเน้นคุณภาพผู้เรียน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการจัดการศึกษา รวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยผู้เรียน มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม สาม การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สี่ การทำงานเป็นทีม หลักการการทำงานเป็นทีม การพัฒนาทีม ร่วมกับคุณครู โรงเรียนบ้านข่อยมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสิบ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ ภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ หรืองานกิจการนักเรียน หรืองานบริหารงบประมาณ และงานบริหารทรัพยากรบุคคล มีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ข้าพเจ้านางสาวเกวลิน สมยศ ขอจบการนำเสนอการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วย ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ